เผื่อไว้นะครับ เผื่อไว้นะครับ เพื่อเหล็กตัวนี้นะครับ จะลงมานะครับ พอลงมาแล้วมันก็ เหล็กตัวนี้นะครับ ลงไปด้านข้างนะครับ เป็นขามันนะครับ ลงไปนี่มันก็จะแน่นพอดีนะครับ หวีดจะไม่แกว่งนะครับ ถ้าทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ จะมีประมาณนี้นะครับ
เป็นแค่เพียงผู้บ่าว รถใจ เจ้าก็เลยบอก สนใจ โอเป็นแค่เพียงผู้บ่าว รถใจก็น้องสนใจจะไปส่ง ยังไว้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้กับช่องเบนซ์รถไถแต่งซิ่งนะครับ ตามที่ได้พูดไว้นะครับ ใน Facebook ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ได้โพสต์ลงในกลุ่มคนรักรถไถคูโบต้านะครับ ที่ว่าจะมาแจกสูตรนะครับ โอเคครับ วันนี้มีโอกาสนะครับ ได้มาแจกสูตรหวีดซิ่งนะครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ผมทำขายแต่ก่อนนะครับ ก็เห็นถามกันเข้ามาเยอะนะครับใน Facebook นะครับ ใน inbox นะครับ ก็ทักกันมาถามว่ายังได้ทำอยู่ไหมนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วนะครับ ก็วางมือแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มี เวลาทำนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็จะมาแจกสูตรกันเลยนะครับ แบ่งปันกันไปใช้นะครับ ก็ท่านอื่นนะครับ ขายที่ประมาณ 250นอนตามที่ผมเห็น บางคนก็150รวมส่งนะครับ150 250ก็มีนะครับ ตัวนั้นนะครับก็ คนสั่งกันเยอะนะครับ แต่เสียงนี่ผมไม่รู้นะครับ เพราะผมไม่เคยลองของค่ายอื่นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสูตรของผมเองนะครับ เป็นสูตรของผมเองนะครับ หวีดนะครับจะดังดีไม่ดีนะครับ จะดังดีไม่ดีก็อยู่ที่ช่องลมนะครับ อยู่ที่ช่องลม ถ้าช่องลมได้นะครับ ก็ดังดีนะครับ ถ้าช่องลมกว้างนี้ มันจะ ได้อยู่นะครับ ได้บางส่วนนะครับ แต่เสียงที่ ตอนเรา ผ่อนนะครับ มันจะไม่ค่อยดังเหมือนเทอร์โบนะครับ แต่สูตรของผมนะครับ ถามว่ามันหวีดไหมนะครับ ก็ ตอนนั้นก็ขายไปได้ประมาณ 50 ถึง 70 ตัวนี่แหละครับ ตอนนั้น ก็ผลตอบรับก็ดีนะครับ ตอนนั้นก็ ที่ไม่ได้ทำขายก็เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลานะครับ วันนี้นะครับจะมาแจกสูตรกันเลยนะครับสำหรับ ท่อเดิมกับท่อแต่งนะครับ กับคอลั่นแบบนี้นะครับ นี่ หรือไม่คอลั่นก็ทำได้นะครับ โอเคครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกก็นี่ครับตลับเมตรนะครับ วัดครับ ห้ามวัดแบบนี้นะครับ ถ้าวัดแบบนี้นี่โอกาสที่จะตัดผิดพลาดนี่เยอะนะครับนี่ครับ ต้องวัดแบบนี้นะครับ นี่วัดแบบนี้นะครับ ก็ประมาณ คอลั่นตัวนี้ก็ประมาณ ตัดไว้ประมาณ4เซนติเมตรนะครับ นี่ครับ4เซนติเมตร เพื่ออะไรนะครับ4เซนนะครับเรา เผื่อไว้ประมาณ2มิลนะครับเผื่อไว้ข้างละมิลนะครับหรือ2มิลก็ได้นะครับเพื่อเวลานะครับรอยเชื่อมนะครับ รอยเชื่อมนะครับที่มาเชื่อมนะครับ มันจะได้ เข้าไปแล้วแนบสนิทนะครับทำให้มันไม่แกว่งนะครับ ทำให้ช่วงนี้นะครับมันไม่แกว่งนะครับบางคนทำมันแกว่งนะครับ เราจะมาอาศัยว่าใช้เป็นตัวขามันนี่ค้ำยันไว้นะครับมัน ก็ยากนะครับยากที่จะไม่แกว่งนะครับเพราะว่าตัวหวีดมันเล็กนะครับ พูดง่ายๆก็หวีดเล็กนะครับหวีดเล็กพอเข้าไปแล้วนะครับโอกาสแกว่งนี่มันเยอะนะครับเพราะว่า เวลาเครื่องยนต์ทำงานนี่ มันแรงนะครับ พอมันแกว่งก็มีเสียงดังนะครับก็ รำคาญนะครับโอเคครับ ครับมาดูเหล็กนะครับเหล็กที่ใช้ก็ประมาณนี่ครับประมาณ1เซนติเมตรนะครับเหล็กประมาณ1เซนนะครับเหล็ก1เซนนะครับ ความ หนาก็ประมาณนี้นะครับน่าจะประมาณ2มิลนะครับ จะประมาณ2มิลนะครับความหนา1เซนนะครับถ้าเป็นเส้นยาวเลยนี่มันจะมาที่6เมตรนะครับ6เมตรก็ตกไปเส้นละ65 บาทนะครับที่ร้าน อะไรนะครับ ที่ร้านขายพวกเหล็กนะครับไปหาดูนะครับเส้นละประมาณ ไม่เกิน70 บาทนะครับลองไปหากันดูนะครับ70 บาทนี้ทำได้เกือบ10ตัวนะครับเกือบ10ตัวนะครับ นี่ครับหลายคนก็ทำขาย250บ้าง150บ้างนะครับ แต่เสียงผมไม่รู้นะครับ แต่ตัวนี้นี่เป็นสูตรของผมเองนะครับจะมาแบ่งปันกันนะครับ โอเคครับเมื่อเราวัด ส่วนนี้ได้นะครับวัดส่วนนี้ได้ 4 เส้นนะครับ4เส้นแล้วก็มาตัดตัวนี้นะครับ4เซนนะครับ ตัด4เส้นนะครับของผมนี่ผมจะใช้4ลิ้นนะครับก็ตัดไปเลยครับ ตัดตัวนี้นะครับ นี่ครับตัดเหล็กตัวนี้นะครับตัด4เซนนะครับ ตัด4เซนไปเลยนะครับ4เซนตัด8อันนะครับ8อัน ส่วนขานะครับ ขานี้ผมจะใช้ประมาณ น่าจะประมาณ4นิ้วนะครับ ขาก็ ตัดตัวนี้ไปก่อนนะครับตัดตัวนี้ไปก่อน4เซนนะครับ4เซน4เซนตัว4เซนนี่ตัด8ตัวนะครับ8ตัวแล้วก็ตัวขายาวมันนี่ของผมที่ผมทำขายนี่ผมตัดอยู่ที่10เซนติเมตร2ตัวนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็10เซนติเมตร2ตัวนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปตัดเหล็กกันเลยนะครับแล้วก็มาขึ้นแบบขึ้นรูปร่างนะครับว่าระยะช่องลมนี่ประมาณไหนนะครับโอเคครับไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ตัดเรียบร้อยครับนี่ครับอย่างที่ว่านะครับอย่างที่ว่าเลย ก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้8ตัวนะครับ8ตัวตัวนี้คือลิ้นนะครับลิ้นหวีดนะครับ8ตัวนะครับตัด8ตัวนะครับเจียให้เรียบร้อยนะครับ ให้มันเท่าๆกันนะครับให้มันเท่าๆกัน เพื่อเวลาเราประกอบเข้านี่มันจะได้ ไม่เอียงนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ดูได้ครับนี่ตัวนี้ครับ มันจะห่างนะครับห่างนะครับตรงนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็เย็นแล้วนะครับ เพราะว่า ตอน เช้าๆนี่ฝนตกหนักครับ ถ้าทำคลิปไปก็ ฟังอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับ นี่นะครับ นี่คือเผื่อไว้นะครับเผื่อไว้นะครับเพื่อเหล็กตัวนี้นะครับ จะลงมานะครับ พอลงมาแล้วมันก็ เหล็กตัวนี้นะครับลงไปด้านข้างนะครับ เป็นขามันนะครับ ลงไปนี่มันก็จะแน่นพอดีนะครับ หวีดจะไม่แกว่งนะครับถ้าทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ จะมีประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปขึ้นชิ้นงานกันเลยนะครับแล้วก็ดูตอน ขึ้นชิ้นงานเสร็จนะครับ โอเคครับไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับนี่ ก็ ด้านนี้ก็ เน้นนะครับเจียให้เรียบนะครับเจียให้เรียบนี่ครับ มันจะเข้าได้เองเลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับอาจจะมีเสียงดังรบกวนสักนิดนึงนะครับเพราะว่าฝนก็เริ่มตกมาแล้วนะครับ นี่ครับ ดูนะครับแทบจะไม่เห็นรอยเชื่อมของผมเลยนะครับเพราะว่าผมเจียนะครับเจียให้มันเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับนี่ครับมันจะใส่ง่ายนะครับแล้วก็เวลาเข้านี่ มันก็จะฟิตนะครับ ก็จะไม่แกว่งนะครับปลายหวีดมันจะไม่สั่นนะครับมันจะไม่สั่นแบบนี้นะครับ คือมันจะไม่มีเสียงนะครับ มันจะไม่มีเสียง แบบนี้นะครับตอนใส่เข้าไปนะครับ ตอนเราเดินเบานะครับ ส่วนมากจะมีเสียงแบบนี้นะครับถ้าทำแล้วไม่ได้ส่วนของมันนะครับ นี่ครับตอนเราเดินเบานะครับนี่ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนนะครับ ช่องลมของผมนี่ผมเอาอยู่ที่ระหว่าง 3-5 มิลก็แล้วกันนะครับก็คำนวณกันเอานะครับ 3-5 มิลนะครับตรงนี้นะครับ 3-5 มิลนะครับทุกช่องนะครับหรือจะทำ ข้างบน3 ข้าง ตรงนี้4ตรงนี้4ก็ได้นะครับ4 5ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่จะกำหนดนะครับ ส่วนของผมนี่ ตัวนี้5นะครับ5ทั้งสองฝั่ง5มิลนะครับ5มิลแล้วก็ ลงมา3แล้วก็มา4นะครับ5 3 4นะครับ นี่ครับคือสูตรของผมเองนะครับ ส่วนค่ายอื่นนะครับส่วนมากผมจะเห็นทำนะครับคือทำรูเท่ากันหมดนะครับแต่ของผมเป็น5 5 3 4นะครับข้างนี้ก็5 3 4นะครับ นี่ครับรูนะครับ3รูนี่ ผมจะทำไม่เท่ากันนะครับถ้าทำเท่ากันก็ได้นะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับก็ไม่ยากนะครับนี่ครับ สูตรนี้นะครับผมขายมา ประมาณ70น่าจะ70ตัวได้นะครับก็เลิกทำเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับช่วงนั้นก็งานเยอะนะครับงานไถก็เยอะนะครับช่วงนั้นนี่ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการใส่ก็ ดันขานี่ครับดันขาสองข้างนี้ออกนะครับแล้วก็ เอาเข้าไปนะครับ ดันออกเพื่ออะไรนะครับเพื่อปลายท่อจะมาสวมนะครับปลายท่อมาสวมตรงนี้เนาะ สวมมันก็จะดันปลายท่อไว้นะครับหวีดมันก็ไม่แกว่งนะครับนี่ครับ ใส่ตรงปลายก็ได้นะครับแต่ต้องทำใหม่นะครับวัดตรงปลายนะครับแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ช่องลมก็เท่าเดิมนะครับสำหรับ ไม่ว่าจะ 3L L36 ถึง L50 นะครับรุ่นอื่นก็ได้นะครับทำเหมือนกันหมดนะครับ เฉพาะนะครับเฉพาะของคูโบต้านะครับ แต่ถ้าเป็นยันมานี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะดังไหมถ้าใส่คอลั่นนี่เพราะว่าน่าจะดังอยู่นะครับ ถ้าใส่ท่อเดิมนี่มันต้องเดินอากาศใหม่นะครับเดินรูอากาศใหม่นะครับคือ ถอดท่อออกมานะครับแล้วก็แต่งนิดนึงนะครับแต่งนิดนึงเพื่อให้รูลมมันเหมือนของคูโบต้านะครับ พอผมเคยลองมาแล้วนะครับก็ใช้ได้นะครับ นี่นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับหวีดซิ่งของผมนะครับ นี่ครับ เสียงนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับดังดีนะครับผมการันตีเลยนะครับนี่ครับสูตร ตัวนี้เป็นสูตรผมเองนะครับของเบนซ์รถไถแต่งซิ่งนะครับก็ มาแจก FC นะครับเห็นถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่ายังทำขายไหมนะครับโอเคครับผมเลยมา บอกนะครับคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาจะทำนะครับ ถ้า ผมทำนะครับก็กลัวรอนานนะครับเลยมาแจกสูตรกันเลยนะครับนี่ครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับก็ไม่ได้ยากนะครับแต่ตรงนี้นะครับตรงนี้นี่สำคัญนะครับ ต้องเจียนะครับเจียให้มันเท่ากันหมดนะครับนี่เท่ากันหมดเพราะว่ามันจะเข้าได้ แน่นนะครับแน่นพอดีเลยนะครับนี่มันจะไม่แกว่งนะครับ โอเคครับผมนี่ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เบนซ์รถไถซิ่งด้วยนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่ครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะทำอะไรนะครับโปรดติดตามไว้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ